สวัสดีครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศใหญ่งัวนะครับเนี่ย ใหญ่งัวนะครับใหญ่บงเลี้ยงนะครับ พี่น้องประมาณ สามโลนะครับ ย้ายจากบงเก่าไปนะครับ พี่น้อง ไปไปไป เร็วมาเร็ว เออเออ เด็กเลี้ยงงัวนะพี่น้อง มาเออเออเออ เร็วเร็วเร็ว เออเออเออ มานะพี่น้อง เอ๊บเอ๊บ เร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ย ฮึบฮึบ อยู่ที่ตำบลมหาสอนนะครับอำเภอบ้านมีจังหวัดลพบุรีนะครับพี่น้อง เออเออเออ เร็วมาเร็ว สวัสดีครับพี่น้อง สอบเลี้ยวนะพี่น้อง สอบมหาลัยเลี้ยวนะครับ เสาร์อาทิตย์ มีโอกาสได้มาเที่ยวเล่นนะครับ พี่น้อง ก็ขี่รถมาไกลนะครับ <laughs> ถือว่าไกลอยู่นะครับ แต่ก็ประจำนะพี่น้อง มาเป็นประจำ เอ้ยเอ้ย เอิบเอิบ ฝูงแยกขายนะพี่น้องขาย ขายเบิดฝูงนะครับ ฝูงนี่นะครับ ไปไป นี่นะครับพี่น้อง ไป ไป นี่นะพี่น้องแม่ใหญ่ๆงามๆนะครับ ไปไปไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย น่องวันออกใช่นะครับนี่ตัวดึงออกนะครับ หมูเหยียบเสียกนะครับพี่น้อง คล้องนะครับคล้องมัด คล้องแล้วก็ดึงออกนะพี่น้อง เพราะว่าขาหนามันออกมาขาเดียวนะครับ ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยโอ้ยน้องสิออกแล้ว ปล่อยมันปล่อยมัน <laughs> น้องสิออกแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวน้องว่าไปกินวะนะครับพี่น้อง <laughs> ไปไป เต็มธงนะครับพี่น้อง ไปไป ไปไป ไปเร็วไปเร็ว ไปไป ไป เขาคอกนะพี่น้อง เอ้ย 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 เร็วไปเร็ว ไปไป โอ้แม่นี่ยาวนะพี่น้อง ไก่คอดนะครับเนี่ย เอ้ยไปเอ้ย ลูกเขากำลังออกหลายนะพี่น้องฝนตกมาแล้วนะครับ ไปนะครับพี่น้อง เป่าน้องว่าก่อนนะครับ น้องๆจะออกแล้วครับ กินกันไหมครับพี่ ฮะ อ๋อ ของอร่อยนะพี่น้อง ของมักเลยนะครับน้องงัว ไปเร็วเร็วเร็ว เอ้ยเอ้ย โอ้นี่พี่น้องน้องไก่ที่ออกแล้วนะครับเนี่ย ตรงเลงตรงเลงอยู่นี่นะครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไปได้แล้วนะพี่น้อง ตัวน้องสิออกพุ่นนะครับ ไปแล้วไปแล้ว หาโมงครึ่งนะครับพี่น้อง อึบอึบ นี่นะครับพี่น้อง ลูกตัวผู้ตัวเมียก็มีนะครับ มาเลือกเอานะพี่น้องขายสุโตนะครับ ที่ซื้อไปเบิดก็ได้นะครับ ไปไป เขาคอกแล้วนะครับพี่น้อง ไปไป ข้ามทางมาบ่ไกลนะพี่น้องสองสามโล หาโมงครึ่งนะพี่น้องเขาคอก ไปไป เร็วไปเร็ว เอ้ยเอ้ย <laughs> จะเข้าคอกนี่กินจังเลย
พี่ยังไม่เข้าหรอกพี่ใกล้ๆหกโมง
อ๋อ มื้อนี้เขาไว้อยู่นะครับพี่น้อง อ้วนครับมากินในคอกอีกนะครับ ผู้ใดสนใจครีมศูนย์เขานะพี่น้องติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับสองร้อยสี่สิบบาทนะครับ พร้อมส่งนะพี่น้องเก็บเงินปลายทางนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณแปดตัวสิบตัวนะครับ ยาไล่แมลงขวดละสองร้อยบาทส่งฟรีนะครับพี่น้องค่าส่ง ฟรีนะครับคันเก็บปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทนะครับ ผู้ใดสนใจ ยาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับพี่น้องขวดละ ร้อยนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับขวดหนึ่งใส่ได้น้ำหนักสามร้อย กิโลนะครับผมใส่ได้ถึงพยาธิภายนอกภายในนะครับ พยาธิผิวหนังนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจไม่เกางัวติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับสแตนเลสนะครับพี่น้องส่งฟรีนะครับสแตนเลสเกรดอย่างดีนะครับ แล้วก็ผู้ใดสนใจนะครับยาทอนพันธุ์แพงโกล่านะพี่น้องกิโลละห้าบาทนะครับมีรถส่งนะครับ ส่งกันตามระยะทางนะครับพี่น้อง ยาแห้งอัดก้อนก็มีนะครับแพงโกล่านะครับก้อนละเก้าสิบบาทก้อนละร้อยนะครับเกรด เอ นะครับราคากันแล้วแต่ช่วงนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ นี่ให้เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องไล่เขาคอกแล้วนะครับเนี่ย ไปเบิ่งอีกจักหน่อยนะพี่น้องมาฮอดแล้ว นี่นะพี่น้องเอาลงรถมากินหนอกกินนมนะครับ บรรยากาศดีนะพี่น้อง มีแต่โตงามๆนะครับ หนาๆลึกๆเลยนะพี่น้อง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ แต่คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง ไล่มาหอดคอกแล้วนะครับสวัสดีครับ